สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่ผมขึ้นเจ้ากีก้าตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาพาน้องๆจับกีก้าแบบง่ายๆในเกมนี้จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับผม <coughs> จะว่าง่ายก็ไม่ง่าย 100% นะครับผมแต่ว่าวิธีนี้ก็ต้องเรียกได้ว่าถ้าน้องๆใช้วิธีการล็อกขามันไว้นี่ก็จะสามารถจับได้ 100% เลยเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผมซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้องมา craft เจ้านี่ก่อนเลยนะ ประตูเหล็กอันนี้นะที่เราจะใช้สำหรับการล็อกขาเจ้ากีก้าที่เราจะจับนั่นเองส่วนอานกีก้านะครับผมปกติมันจะสามารถ craft ได้ก็เมื่อเลเวล 90 สูงๆนู่นเลยนะแต่ว่าผมจะใช้วิธีการก็คือ craft เป็นอานบูปินมาแทนนะครับผมเราจะสามารถหาได้จากถ้ำเยตินะครับผมโอเคเนาะ เราก็เตรียมลูกดอกไปเยอะๆหน่อยนะครับผมลูกดอกพิษแมงกะพรุนยิ่งดีเลยนะหรือจะใช้เป็นลูกดอกพิษยาสลบก็ได้ครับผมแต่แนะนำว่าให้เตรียมไปเยอะๆหน่อยละกันแล้วก็อย่าลืมที่จะเอายาสลบไปด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่ากีก้านี่มันก็จัดเป็นตัวอันดับหนึ่งเลยนะที่ค่าสลบค่อนข้างจะลดไวเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ โดยสำหรับเจ้ากีก้านะครับผมจะสามารถพบเจอได้บริเวณเทือกเขานะครับผมก็จะมีบริเวณนี้นี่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 เลยนะซึ่งผมจะขอเลือกเป็นภูเขากิฟฟินนะซึ่งจะเป็นภูเขาที่อยู่ใกล้บ้านผมที่สุดแล้วส่วนวิธีต่อจากนี้จะเป็นวิธีการเสกกีก้านะครับผมหรือก็คือจะเป็นการแบบเฮ้ยถ้าเกิดหามันไม่เห็นทำยังไงวะหรือก็คือถ้าเจอแล้วเลเวลกับสีไม่ถูกใจเนี่ยเราจะทำยังไงดีวิธีนะครับผมข้อควรระวังก็คือเราต้องบินมาณจุดที่มันเกิดบ่อยๆนะไม่ว่าไดโนเสาร์ตัวอะไรก็ตามนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้เราเนี่ยทำการกดออกเกมครับผม กดออกเกมไป save ก่อนนะก่อนที่จะไปเจอมันนะครับผมถ้าเราเจอแล้วเราจะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคุณผู้ชม เพราะถ้าหากว่าเราไปเจอก่อนแล้วเราไปกด save หรือคือกดทีหลังเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับคุณผู้ชมโอเคหลังจากนั้นก็ให้เราบินไปณจุดที่เราเจอมันบ่อยๆนะลองดูว่าจะเจอกีก้าหรือเปล่า ชวบ ชวบชวับ ชิบชับเฮ้ยเหมือนจะเห็นนี่ไงคุณผู้ชม นี่อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการหากีก้านะครับผมหรือก็คือวิธีการเสกกีก้านั่นเองแล้วที่ผมจะเอากรงเหล็กมาใช้ในการจับครับเพราะว่าเห็นไหมครับว่ากีก้านะครับมันไม่ยอมโอ๊ยกูจะบอกว่ามันไม่โจมตีไอ้เชี่ยนกเชี่ยนั่นแม่งบินไปยั่วตีนกีก้าไงกูเกือบตุยแล้วไอ้ห่าเอ้ยโอเคถ้าเกิดว่าเลเวลหรือสีไม่ถูกใจนะครับผมเทคนิคก็ง่ายๆเลยครับผมกดออกเกมนะ แล้วก็กดรีครับผม ไป โหรอบนี้เลเวล100เลยว่ะ โอ้ my god กูจะจับยังไงก่อนเลเวล100ยาสลบไม่พอนะครับผม ลูกดอกยาสลบไม่พอนะผมต้องขออนุญาตกดรีใหม่แล้วกันอีกสักรอบนึง มาคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเจอสีกับเลเวลที่ชอบนะเราก็จะมาทำวิธีการต่อไปนั่นก็คือเราจะมาล็อกขามันแล้วจะจับมันนั่นเองนะโอเค ก่อนอื่นผมขอแนะนำว่าเราต้องเคลียร์สัตว์ที่อยู่รอบๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะก็ควรที่จะเคลียร์มันออกไปให้หมดนะครับเพราะว่ามันจะมาเป็นอุปสรรคของเราในอนาคตอย่างแน่นอน แล้วก็ค่อยๆสร้างกรงล้อมขามันไว้นะต้องเดี๋ยวผมขอไม่พูดมากนะตรงนี้ต้องใช้สมาธินิดนึง ตะกี้มันเดินขยับมานิดนึงนะใช่ปะไอ้เหี้ยกีก้าไม่ควรตีนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ทำการล็อกขามันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ขอย้ำนะครับผมว่าเวลาที่สร้างกับดักล็อกขามันนี่แนะนำให้ทำดีๆเลยนะ เวลาที่มันเป็นเนินแบบ เป็นเนินชันภูเขาอย่างเงี้ย เราล่อสัตว์นะครับผมให้มันไล่กัดตัวอื่นนะ ก็คือให้สัตว์ตัวที่จะฆ่าเรานี่เดินมาหากีก้านะครับ กีก้าจะได้เดินลงไปนะครับผมไม่แนะนำให้จับอยู่บนเนินนะ ไปดูคลิปเต็มได้เลยนะ ผมใช้กับดักจับมันอยู่3รอบเลยนะ แล้วมันก็หลุดไปได้2รอบ เป็นไงล่ะมึง เป็นไงอะอยากแดกกูใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าชิวๆเลยนะครับผม ยิงมันไปชิวๆเลย โอเคสำหรับคนที่มีธนู damage แรงนะครับผมก็อาจจะใช้ระยะเวลาเร็วหน่อย ใครที่ ไม่ใช้ธนู compound bow หรือ damage ธนูไม่ค่อยแรงนี่ก็แนะนำให้ครับ ลูกดอกยาสลบมาเยอะๆเลย นั่นแหละ แค่นั้นเอง นี่ โอเค เรียบร้อย มา วู้ ถ้าจับเสร็จจะได้เลเวลอยู่ที่52แล้วก็ยัดยาสลบไปเลยนะ คือจะเห็นได้ว่าค่าสลบกีก้ามันจะลดแบบพรุบพรับพรุบพรับเลยนะ แต่อันนี้ก็คือเรากดพิษแมงกะพรุนไปแล้ว โอเค กดไปเลย สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่ชัวร์นะผมแนะนำให้กดออกไป save ก่อนได้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาเนื้อชิ้นใหญ่ให้มันแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปหาเนื้อชิ้นใหญ่มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ฮึบ ยัดยาคูณ10ไปเลยเนื้อชิ้นใหญ่ โอเค ให้2ชิ้นก็น่าจะได้นะ จะเห็นได้ว่ากีก้ามันค่อนข้างจะจับไวนะครับผม แต่ก็คือผมให้ยาคูณ10ด้วยแหละ แต่ถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นมันก็ค่อนข้างที่จะจับไวกว่านะครับผม ที่สำคัญก็คือมันเป็นตัวที่กินง่ายนะ แต่ว่าอุปสรรคก็คือค่าสลบมันเนี่ยค่อนข้างจะลดเร็วมากเลยนะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือผมเอายาสลบนี่ยัดไปแบบปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับนะ มันก็เลยดูเหมือนว่า ค่าสลบมันลดไม่ค่อยจะเยอะนะครับผม แต่จริงๆมันลดไวเป็นอันดับที่1ในเกมเลยนะ ฮึบโอเค เรียบร้อยครับผมก็เป็นวิธีการจับกีก้าที่ง่ายมากเลยนะ โอเคสำหรับคลิปสอนในการจับกีก้าแบบง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคเนาะสอนเสกกีก้าหากีก้าสีเลเวลที่ถูกใจแล้วก็จับแบบง่ายๆก็ตามนี้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่านะครับผม ซึ่งแต่ก่อนผมก็ไม่รู้วิธีการจับเหมือนกันไง ใช้วิธีการจุกยิงจุกยิงตายก็ไม่รู้ว่ากี่รอบต่อกี่รอบ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า บ๊ายบาย